กราบสวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยาม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยความเคารพ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ พอดแคสต์ในตอนนี้ยังคงพูดถึง ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักกันต่อ จะเล่าถึงในช่วงเวลาที่ท่านได้รับราชการ ได้เลื่อนชั้นยศตำแหน่งอะไรบ้าง ทุกอย่างที่ได้มาล้วนทำเพื่อแผ่นดินทั้งนั้น จะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมกันค่ะ จะกล่าวถึงเมื่อท่านเดินทางถึงเมืองตาก ขณะนั้นได้มีพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ที่วัดใหญ่เมืองตาก พระเจ้าตาก จัดให้มีการชกมวยฉลองในพิธีด้วย นายทองดีฟันขาวดีใจมาก เข้าไปเปรียบมวยกับครูห้าว ซึ่งเป็นครูมวยมือดีของเมืองตาก และมีอิทธิพลมาก นายทองดีฟันขาว ใช้ความว่องไวใช้หมัดศอก และได้เตะขากรรไกรจนครูห้าวสลบไป เจ้าเมืองตากจึงถามว่าสามารถชกนักมวยอื่นอีกได้หรือไม่ นายทองดีฟันขาว บอกว่าสามารถชกได้อีก เจ้าเมืองตากจึงให้ชกกับครูหมึก ครูมวยร่างสูงใหญ่ ผิวดำ นายทองดีเตะซ้าย เตะขวา บริเวณขากรรไกร จนครูหมึกล้มลงสลบไป เจ้าเมืองตากพอใจมาก ให้เงิน3 ตำลึง และชักชวนให้อยู่ด้วย นายทองดีฟันขาว จึงได้ถวายตัวเป็นทหารของเจ้าเมืองตาก หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในเวลาต่อมา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นที่โปรดปรานมาก และได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสา และต่อมาเมื่อเจ้าเมืองตากได้รับพระราชทานโปรดเกล้าให้เป็นพระยาวชิรปราการ ครองเมืองกำแพงเพชร หลวงพิชัยอาสาได้ติดตามไปรับใช้อย่างใกล้ชิด และเป็นเวลาเดียวที่พม่ายกทัพล้อม กรุงศรีอยุธยา พระยาวชิรปราการพร้อมด้วยหลวงพิชัยอาสา และทหารเข้าสู้รบกับทัพพม่า หลายคราวจนได้รับชัยชนะ ได้ช้างม้าอาหารพอสมควร พระยาวชิรปราการได้รับการต้อนรับจากประชาชน และยกย่องขึ้นเป็นผู้นำ เมื่อกอบกู้เอกราชได้แล้ว สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงธนบุรี และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หลวงพิชัยอาสา ให้เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ เป็นทหารเอก ราชองครักษ์ในพระองค์อีกด้วย ต้องขออภัยถ้าบางช่วงบางตอนคลาดเคลื่อนขาดหายไป การประมวลผลด้วยระบบ AI ย่อมมีการผิดพลาดได้ ในโอกาสหน้าจะได้นำเรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยามมานำเสนอกันต่อไป ท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังพอดแคสต์ ขอขอบคุณเสียง AI จาก Google แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบพระคุณมากค่ะ